สวัสดีแฟนรายการทุกท่านครับวันนี้วันที่27เดือน9ปี64นะครับก็มาถึงการบ้านหุ้นหลังตลาดปิดของเรานะครับวันนี้ตลาด SET ลบไป11จุดครับผมก็ ถือว่า เยอะไหมถ้าจะมองว่าเยอะมันก็เยอะครับวันนี้ครับเพราะว่า ใน วันนี้เซ็ตนะครับไปทำไฮไว้อยู่ประมาณ 1,640 นะครับกลมๆเลย 1,640 แล้วมาปิดอยู่ที่ 1,620 ก็แสดงว่าหายไปประมาณ20จุดครับไอ้แท่งยาวๆตรงนี้นะครับที่เห็นอยู่นะครับในเซตตรงนี้ คือมีค่าประมาณ20กว่าจุดพอสมควรก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันครับที่ได้แท่งยาวมารู้สึกว่าจะยาวพอๆกับแท่งก่อนหน้านี้นะที่เขาทุบลงมานะครับก็ หลังจากที่เซตนะครับเกิดการดีดกลับมาตั้งแต่วันที่21นะครับ22แล้วก็วันที่23ก็ดีดกลับนิดหน่อยนะฮะ ก็3วันซ้อนแล้ววันนี้ก็ เกิดอาการเดินโดนเทลงมานะฮะโดนเทลงมาใน แรงๆหน่อยก็จะเป็นในช่วงบ่ายนะครับทำให้ตำแหน่งการยืนของแท่งตรงนี้ก็ยังคงต้องรอกันต่อไปว่า เขาจะเกิดการเปลี่ยนแนวโน้มไปแนวโน้มขาขึ้นเมื่อไหร่แต่ตอนนี้ยังไม่เกิดยังไม่เห็นครับด้วย indicator ที่เราใช้เป็นตัว EMA เส้น5วันกับ10วันตรงนี้ก็ยังเป็นโมเมนตัมในแนวโน้มขาลงอยู่นะครับเพราะเราจะเห็นว่าเส้นสีม่วงคือเส้นน้อยวันเนี่ยอยู่ต่ำกว่าเส้น สีเหลืองนั่นคือเส้น10วันเส้นน้อยวันอยู่ต่ำกว่าเส้น10วันเพราะฉะนั้น โมเมนตัมยังคงเป็นเชิงลบอยู่ในตรงนี้นะครับอันนี้ก็ การเทรดก็ต้องเลือกตัวเทรดแล้วก็อย่าไม่ต้อง run มากไม่ต้อง run ไกลมากนะครับเพราะว่าภาพรวมของตลาดเนี่ยไม่ได้ดีขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นในตรงนี้ก็หุ้นที่สแกนได้อาจจะมีไม่เยอะนะครับมีไม่เยอะแล้วเราก็ต้องขออภัยในวันนี้ด้วยเพราะว่าอาจจะเป็นคลิปที่สั้นนิดนึงมาดูใน time frame 60 นาทีกันก่อน นะครับ60 นาทีที่พอจะสแกนได้นะครับพี่พอจะสแกนได้แล้วก็ ตรงกับแนวทางเราอยู่บ้านนะฮะ แต่ความจริงวันนี้เราก็ไม่ค่อยได้เทรดเท่าไหร่นะเรารู้สึกว่ามีเทรดไปแค่ตัวเดียวนะครับคือ มันไม่ค่อย มีหุ้นน่าเทรดเท่าไหร่นักนะครับในวันนี้เราก็ถือว่าเรารอดไปในวันนี้นะ ตัวแรกครับดีคอนนะครับตัวนี้ มาแรงเอาในช่วงท้ายแต่ช่วงระหว่างวันเนี่ยเราไม่ได้ซื้อขายนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เด่นชัดมากระหว่าง9 10 โมง10 โมงจนถึงบ่าย4 โมงเนี่ยยังไม่ชัดมาชัดเอาช่วงหลังจากบ่าย4 โมงมาแล้วครับเราก็ขอดูต่ออีกสักวันก็นึงก็ยังดีนะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูต่อวันพรุ่งนี้แต่ในช่วง บ่าย4 โมงเป็นต้นมาเนี่ย มีแรงหนุนมาค่อนข้างแรงพอสมควร เฉพาะช่วงเวลาเนี้ยช่วงบ่าย4 โมงเป็นต้นมาเนี่ย เทรดกันอยู่ประมาณ96ล้านหุ้นเกือบ100ล้านหุ้นเลยทีเดียวแสดงว่า volume มาเข้าในช่วงท้ายนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้หาแนวต้านถัดไปไว้รอก่อนเลยนะครับแนวต้านถัดไปก็อยู่ที่70สตางค์นะครับ 0.70 บาทนี่เองนะฮะลองดูแล้วก็จุด stop loss ตรงนี้ ผมขอใช้ตรงนี้แล้วกันนะฮะประมาณจุดย่ำราคาที่ รอบล่าสุดเขาดีดขึ้นมานะนั่นก็คือ57สตางค์ จุดเข้าก็แถวนี้นะครับแท่งเนี้ยราคาไหนก็ได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเนื่องจาก volume มาเข้าในช่วงท้ายนะครับพรุ่งนี้รอดูว่าจะมีแรงหนุนต่อไปได้หรือไม่สำหรับตัวดีคอนนะครับ ตัวนี้มาดูตัวถัดไปครับตัวถัดไป อาจจะสวยไม่มากนะครับแล้วแต่คนชอบสวยไม่มากแต่พยายามจะหา ให้ได้สวยที่สุดเท่าที่จะหาได้แล้วนะครับ ในทรงรูปทรงแบบนี้นะฮะนั่นก็คือOTO นะครับ OTO 1 to 1 Contract Public Company นะครับซึ่งตัว OTO เนี่ย เราเห็นในแท่งสุดท้ายเนี่ยนะครับบ่าย4 โมงเหมือนกันเหมือนตัวดีคอนเลยนะครับแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะฮะคือมีแรงหนุนตรงนี้ 1.6 ล้านหุ้นนะหุ้นละ16 บาทก็ถือว่าเป็นมูลค่าที่ถือว่าเยอะพอสมควรแต่ว่าเขามีแนวต้านอยู่ตรงนี้เนี่ยย่อยอยู่นะคือ 16.8 16.8 เนี่ยขอดูวันพรุ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้ยืนได้ก็ลองตามไปนะครับลองตามไปก็ค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็แท่งนี้มีจุด Golden Cross เรียบร้อยแล้วของ EMA นะฮะเราเห็นแล้วนะครับไขว้กันมาเรียบร้อยแล้วตรงนี้ถ้าลองไปซูมกันดูนะอย่างนี้นะครับแล้วก็แนวต้านถัดไปในกรณีที่ยืน 1.68 ได้แนวต้านถัดไปคือขออภัยครับยืน 16.8 ได้ แนวต้านถัดไปคือ 17.7 ครับ 17.7 ในตรงนี้ก็ ค่อนข้างน่าสนใจว่า โมเมนตัมจะไปทางนี้หรือไม่แต่ ด้วย time frame 60 นาทีอย่างเงี้ยผมว่าหุ้นตัวเนี้ยถ้าขึ้นวัน 2 วันแค่นั้นแหละจบเลยนะครับวัน 2 วันก็คืออย่างรอบก่อนนะก็ใช้เวลาแค่วัน 2 วันเองนะแต่ว่าขึ้นก็มีรอบ การขึ้นที่กว้างพอสมควรเหมือนกันนะครับก็จะเรียงไปอย่างเงี้ยนะครับสองวันจบเลยนะครับขึ้นวันที่17ใช่ไหม16ขึ้นวันที่16ครับวันที่17ขึ้นวันที่18ลงเลยอันนี้ก็น่าจะเหมือนกันพรุ่งนี้ก็มีลุ้นว่าขึ้นนะครับแต่วันถัดไปก็เตรียมนะครับเตรียมโดยเรามองว่าไม่น่าจะผ่าน 17.7 ได้แต่มันก็พอจะเก็งกำไรระยะสั้นได้อยู่เหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้โดยเฉพาะเรื่องของ volume เราก็โอเคกับเขานะครับในตรงนี้ volume โอเคเลยจุด stop loss นะฮะตอนนี้ก็น่าจะใช้จุดที่เขาดีดขึ้นมานะครับนั่นก็คือ 15.9 นะครับจุดนี้หลุด 15.9 ไม่คุยแล้วสำหรับตัว OTO นะครับมาดูใน time frame day กันบ้างนะครับใน time frame day ตัวเซตนะครับ time frame day เราพูดไปแล้วเนาะประมาณนี้ครับยังเป็นโมเมนตัมเชิงลบอยู่แล้วก็ตำแหน่งการยืนอะไรก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะครับในตรงนี้แม้ว่าจะมีดีดขึ้นมา3วันแต่ว่าไม่ได้เป็นการดีดที่เปลี่ยนแนวโน้มนะฮะมาดู SET ใน หุ้นที่สแกนด้วย Time Frame Day นะฮะ ปกติวันนี้ก็ไม่ค่อยเจอมากเท่าไหร่ PTTGC นะครับ ก็ไม่ได้ลงทุนนะครับตัวนี้นะครับแต่ก็ทำฟอร์มมาค่อนข้างดีเหมือนกันนะในวันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ชนะตลาดมาได้ โดยตระกูลที่ชนะตลาดก็มีPTT EP อีกตัวหนึ่งป่ะนะครับที่ ชนะตลาดมาได้แต่ว่ารูปทรงยังไม่ใช่ รูปแบบถนัดของเรานั่นเองความจริงมันก็ทำกำไรได้นะครับทำกำไรมาวันนี้ได้เรามาดู PTTGC บ้างตัวนี้รูปทรงยังตรงกับแนวทางของเรานั่นก็คือเพิ่งเกิด Golden Cross ใหม่ๆของ EMA ใหม่ๆครับแท่งแรกนะครับคือแท่งนี้แท่งของวันนี้เลยความจริงก็น่าเก็บอยู่เหมือนกันนะน่าเก็บโดยราคาไหนก็ได้ในแท่งนี้ได้61ก็ดีนะฮะ61กว่าๆก็ยังพอไหวโดย แนวต้านเดิมของเขาอยู่ที่ประมาณ 61.25 ครับแนวต้านเนี้ยแต่เขาแทงทะลุขึ้นมาได้แล้วก็เหมือนจะยืนได้ด้วยครับหัวโผล่ไปตรงนี้คือโผล่ไปค่อนข้างเยอะเหมือนกัน นะครับแนวต้านถัดไปเลยนะครับมองกัน เป็นแนวต้านที่แข็งอีกแนวหนึ่งนั่นคือ 64.25 หรือห่างจากราคาปัจจุบันเนี่ยประมาณสัก2บาท2บาทกว่าๆนะครับ ก็ดูในรอบนี้สำหรับตัว PTTGC นะครับจุด stop loss เอาไว้ที่จุดเปลี่ยนโมเมนตัมนะครับคือ 60.25 นะครับหลุด 60.25 คัดทิ้งสำหรับตัวนี้ บอกหมดแล้วครับราคาเข้าก็เข้าแท่งนี้นะครับ61 กว่าๆก็ยังพอได้ลุ้นผมว่านะครับลองดูครับสำหรับ PTTGC คือ หุ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยทรงอย่างเงี้ยเหลือไม่เยอะแล้วนะฮะหายากวันนี้หาไม่ค่อยเจอนะครับก็มีตัวนี้ตัวหนึ่งที่เพิ่งพ้นจุด Golden Cross นะครับของ EMA มาใหม่ๆแท่งแรกมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวเดียวที่เราได้เข้าไปในวันนี้ด้วยนะครับแต่เราเข้าใน time frame 60 นาที แต่มาทำการบ้านใน time frame day ดูแล้วก็ ยังพอไปถูไถไปได้นะครับโดยปกติหุ้นตัวนี้ก็จะไม่ค่อยเขียวพร่ำเพรื่อนะครับดูออกแดงๆเยอะกว่าเขียวซะด้วยนะครับอย่างเห็นเนี่ยแท่งแดงทั้งนั้นนะครับหรือแม้แต่เขียวขึ้นมา ก็ไม่กี่แท่งก็แดงแล้วอันนี้ก็เหมือนกันนะฮะเขียวมาโดย indicator ที่โผล่มาเนี่ยตรงนี้เป็น หลังจุด Golden Cross นะครับหลังจุด Golden Cross เลยแล้วก็เป็นเขียวแท่งแรกเพราะนั้นตรงตาม step ตรงตามสไตล์ตรงตามสูตรที่เราจะเข้าเราก็ได้เข้าไปราคาก็ใกล้เคียงกับราคาปิดนี่นะครับ18 กว่าๆนี่แหละนะครับเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ว่าจะยืนทรงจะยืนได้ไหมโดยถ้าเขา ไปไม่ไหวนะครับไปไม่รอดก็ stop loss ซะ18ถ้วนโดยประมาณนี้ 17.9 18 ประมาณนี้นะครับใช้ low เดิมไปก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าเขาเขียวเราค่อยยกขึ้นไปแล้วกันนี้ก็ cut ไปประมาณ 17.9 หรือ 18 ประมาณนี้ผมว่าน่าจะรู้เรื่องแล้วว่าไปไม่ไหวนะแต่ถ้าไปไหวลอง run ไปนะครับลอง run ไปโดยปกติตัวนี้ก็ จะเขียวยากนิดนึงนะบอกเลยนะครับแต่เราก็กล้าที่จะลงทุนเพราะว่าเรามีจุด stop loss ของเราในใจอยู่แล้วว่าเราจะยอมแค่ตรงไหนนะ จุดแนวต้านถัดไปก็ใช้ประมาณ 20.1 นะครับโดยประมาณนี้นะครับผมว่าเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งด้วยนะ 20.1 ตรงนี้ ก็น่าจะมีคนติดอยู่มหาศาลอยู่เหมือนกันนะครับก็เป็นแนวต้านธรรมชาติไปสำหรับตัว Tasco นะครับ ลองดูนะครับกรอบนี้ อ่ะก็ครบในทุกตัวแล้วนะครับที่เราหามาให้ก็ดังที่บอกวันนี้เราก็อาจจะไม่ได้ลงทุนมากมายอะไรมากนะครับอย่างที่เห็นในตลาดซึ่งก็ทำให้เรารอดมาได้ในวันนี้นะเพราะว่าถ้าใส่หนักใส่เต็มไปเลยวันนี้น่าจะโดนกันเยอะนะเพราะว่าเขาไหลในช่วงบ่ายใช่ไหมอันนี้ก็ถือว่า ถ้าตลาดไม่ดีก็ ลงทุนน้อยๆหน่อยนะครับลงทุนน้อยตลาดดีก็จัดหนักได้ก็รู้จักผ่อนหนักผ่อนเบานะครับในการลงทุน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของเรานะครับที่ติดตามรายการกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ